รับชมได้แล้วครับ
ค่ะอันนี้เป็น บูธของโรงเรียนประชาสามัคคีนะคะมีผู้บริหารก็คือ
ฟ้อนมาลัยหรือลายดอกไม้
ท่านผู้อำนวยการสายันยิ่งสง่าค่ะ วันนี้นำ
เป็นการแสดงที่นำมา จากการแสดงละคร
best practice ของท่านผู้บริหารมานำเสนอในแบบรูปแบบของ
ลาวเรื่องลีลาผาหมอน ซึ่งกรมศิลปากรปรับปรุงขึ้น
ท่านสายันก็คือ ใช้ชื่อของท่านมาเป็น best
แสดงณโรงละครแห่งชาติเมื่อพุทธศักราช 2501 อาจารย์ปรีดาโมรัตแต่งทำนองเพลงและบทร้อง
S ก็คือ student นะคะแล้วก็ A ก็คือ academic มีการวิชาการ
ซึ่งหญิงไทยสนิทวงศ์เสรีเป็นท่ารำ
Y ก็คือ human service การบริการที่ดีต่อสาธารณชน
ฟ้อนชุดนี้เปิดเพล็งซุ้มซึ่งเป็นเพลงสำเนียงลาวชั้นเดียว
แล้วก A อีกตัวหนึ่งก็คือ action การ ทำนุบำรุงติดตามนะคะ nutrient การติดตามผล วันนี้ก็ขนมมาเต็มหมดเลย
ข้าวเกรียบที่ทอดก็หมดแล้วเหลือแต่ของ
ทักษะอาชีพ
แม่ที่เด็กไม่ทำ
ข้าวเกรียบจากสมุนไพรค่ะ
น้ำของโรงเรียนค่ะอันนี้ค่ะ
ข้าวเกรียบน้ำของเรียนน้ำหนึ่งโรงเรียนหนึ่งผลิตภัณฑ์ อันนี้ทักษะการเรียนรู้ก็คือโครงงานนะคะ จะมีโครงงานมี ทักษะเทคโนโลยี